วิธีต้มแซ่บกระดูกหมูแบบง่ายๆ วัตถุดิบมี หอมแดงครับ ใบมะกรูดครับ ข่า ตะไคร้ครับ พริกแห้งทอดครับ มะขามเปียกครับ หอมเปรย์หั่นครับ บักนาวลูกหนึ่งครับ แล้วก็กระดูกหมูครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาต้มกระดูกเพื่อจะให้มันเปื่อยครับ แบบใดไปเบิ่งกันเลยครับ เอ้า สูตรเคล็ดลับใส่ช้อนลงไปเลยครับ กระดูกหมูครับ ใส่ลงไปเลยครับ ต้มไว้ประมาณ 30 นาทีครับ พอน้ำเดือดจักหน่อยเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยครับ 2 ก้อน ขั้นตอนต่อไปเราก็มาปรุงครับ เพราะกระดูกมันเปื่อยแล้ว ใส่ตะไคร้ลงไปเลยครับ ตามด้วยข่าครับ หอมแดงครับ ตามด้วยใบมะกรูดครับ มักเปรี้ยวก็ใส่มะขามเปียกไปเลยครับ ตอนต่อไปเราก็มาปรุงครับ ใส่พริกป่นไปเลยครับ ผงนัวครับ น้ำปลา 2 ช้อนครับ ตามด้วยบักนาวครับ เอาผักโรยเลยครับ ตามด้วยพริกแห้งทอดครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ต้มแซ่บกระดูกหมูแบบง่ายๆ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ